เรายังอยู่ที่สปป.ลาวนะคะเขาบอกว่าตอนนี้สปป.ลาวมั่นใจนะคะว่าสินค้าอาเซียนจีนเนี่ยจะใช้ระบบรางทั้งหมดในการขนส่งนะคะโดยเว็บไซต์ของเวียนเทียนไทม์เนี่ยเขาบอกว่าสินค้าจากไทยที่ส่งไปจีนผ่านสปป.ลาวทางรถไฟเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่าเติบโตขึ้นอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะว่าสินค้าหลักคืออะไรคือผลไม้เพราะฉะนั้นต้องรีบไปรีบส่งนะคะเพราะว่าเพราะว่าเร็วกว่าทางเดิมที่เคยส่งคืออะไรคือทางรถยนต์นะคะทางถนนที่ไปติดกันอยู่ที่หน้าด่านบ่อเต็นบ่อหานตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะคะทั้งนี้ผู้บริหารของท่าบกท่านาแล้งบอกว่าจะบริหารจัดการการขนส่งให้กระชับและก็รวดเร็วกว่าในปัจจุบันนะคะโดยตอนนี้ขั้นตอนที่ใช้เวลายังเสียเวลาอยู่เนี่ยก็คือขั้นตอนการตรวจสอบความปลอดภัยด้านสุขอนามัยพืชนะคะโดยบริษัทที่เข้ามาดูแลแล้วก็ตรวจสอบระบบเนี่ยคือบริษัท
ค่ะ
China Certification and Inspection Group นะคะหรือหรือ ซี ซี ไอ ซี นะคะเป็นของจีนโดยเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีการลงนามในบันทึกความเข้าใจนะคะบอกว่าฝ่ายจีนเนี่ยจะเข้ามาทำงานที่ท่าบกท่านาแล้งนะคะในการที่จะตรวจสอบระบบทั้งหมดนะคะในการตรวจสอบเรื่องสุขอนามัยพืชนะคะโดยคุณสาครพิลางามเนี่ยบอกว่าจากนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าจีนจะเข้ามานะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความรวดเร็วนะคะในการขนส่งสินค้าข้ามแดนเพราะว่าตอนนี้สินค้าไทยเข้ามาใช้บริการรถไฟของสปป.ลาวเนี่ยมีจำนวนมากและส่วนมากเป็นผลไม้นั่นเองอืม
ค่ะหลายๆขั้นตอนที่ติดขัดตอนนี้ก็เร่งแก้ไขปัญหากันอยู่นะคะโดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานค่ะว่าการขนส่งรูปแบบถนนผ่านด่านชายแดนบ่อเตนไปที่จีนที่บ่อหานเนี่ยมีความไม่สะดวกนะคะก็ต้องมีการสุ่มแกะตรวจดูนะคะที่รถบรรทุกเลยแน่นอนล่ะทำให้ล่าช้าและสินค้าก็เสียหายด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่
สถานที่หน้าด่านไม่เอื้ออำนวยอีกคือปัญหายังเยอะอยู่นะคะส่วนสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่สินค้าเกษตรเนี่ยก็จะผ่านด่านทะลุเข้าจีนไปได้เลยนะคะคาดว่าท่าบกท่านาแล้งจะทำหน้าที่เป็นประตูเพิ่มการค้าระหว่างสปป.ลาวกับจีนให้มากขึ้นได้แล้วก็เพิ่มมูลค่าการค้าผ่านแดนให้กับไทยจีนมาเลเซียและก็สิงคโปร์ด้วยค่ะที่สำคัญเลยคุณผู้ชมเขาหวังด้วยนะคะว่าท่าบกท่านาแล้งเนี่ยจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ช่วยลดการขนส่งทางทะเลที่ทุกวันนี้มันแออัดมากค่ะคือมันมีประเด็นเรื่องของนโยบายโควิดเป็นศูนย์อยู่นะคะบางครั้งท่าเรือจีนก็ต้องปิดทำการค่ะถ้าหากว่าเกิดภาวะการระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ขึ้นมาเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะการขนส่งสินค้าจากจีนมายังอาเซียนตอนบนก็จะมาใช้เส้นทางนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ
อืมดูเหมือนจะเปลี่ยนจริงๆนะเพราะว่ามีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะการขนส่งสินค้าทางรถไฟซึ่งก็บอกว่าไทยสปป.ลาวนะคะจะร่วมกันสร้างสะพานรถไฟด้วยเป็นการข้ามด้วยรถไฟนะคะที่หนองคายโดยจะวางระบบไว้สองระบบเลยคือระบบรางแบบหนึ่งเมตรของบ้านเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับระบบมาตรฐานคือ หนึ่ จุดสี่สามห้า เมตรนะคะ ซึ่งจะทำให้ขบวนรถนั้นวิ่งถ่ายสินค้าได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ โดยบริษัทลาวไชน่าเรลเวย์คอมพานีนะคะ บอกว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ สปป.ลาวและไทยจะเปิดให้บริการขนส่งจากท่าบกท่านาแล้งจีนนะคะ เป็นเที่ยวแรกอย่างเป็นทางการ ต้องบอกว่าอย่างเป็นทางการ คือก่อนหน้านี้มีการขนส่งสินค้าจากไทยนะคะ ผ่านเส้นทางรถไฟจีนสปป.ลาวแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยไปใช้ที่สถานีเวียงจันทร์ใต้เป็นจุดถ่ายสินค้านะคะ แต่จากนี้ต่อไปจะง่ายขึ้น เพราะว่าการข้ามฟากจากฝั่งไทยไปจะเข้าสู่ท่าบกท่านาแล้งก่อนนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็วิ่งเข้าระบบรางของสปป.ลาวจีนนะคะ ทันทีเลยไม่ต้องห่วงเลย
เออ
แล้วก็ผู้เอกสารก็ง่ายขึ้น เพราะว่ามีการส่งทางอิเล็กทรอนิกส์ไปก่อนแล้วสะดวกเร็ว
อ๋อค่ะ โอ้ย
ไม่ติดขัดอีกต่อไป
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยได้เยอะเลยนะคะซึ่งท่าบกท่านาแล้งนี่แหละคุณผู้ชมก็น่าสนใจทีเดียวนะสำหรับผู้ที่ต้องทำธุรกิจการขนส่งสินค้าชาวไทยด้วยนะคะ
<laughs> ใช่
เพราะว่าเป็นศูนย์โลจิสติกค่ะที่นักลงทุนในไทยเนี่ยกำลังสนใจเลย บริการเขาหลากหลายทีเดียวนะคะมีอะไรบ้างได้แก่ศูนย์กระจายเชื้อเพลิงหรือว่า tank farm มีศูนย์โลจิสติกมีคลังสินค้า
อืม
มีเขตปลอดภาษีเขตดำเนินการเพื่อส่งออกด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละคุณผู้ชมก็อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ลาวโลจิสติกลิงก์ที่เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ ของจีนด้วยค่ะ
อืมตอนนี้ต้องจับตาสปป.ลาวนะ เพราะว่าเขาจะมีโครงการใหม่ๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับบ้านเราโดยตรง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้แล้วต้องช่วยกันต้องเชื่อมโยงกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย